สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ เรามาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับสำหรับดอกงอนไก่นะครับ ที่ผ่านไปนะครับสำหรับดอกคอสมอสนะครับวันนี้เข้ามาที่สวนดอกงอนไก่นะครับ สวยงามมากครับเหมือน ทางเหนือเลยฮะ ไม่แพ้นะครับ ไม่แพ้เมืองเหนือนะครับ ดอกงอนไก่สวยมาก ไม่ต้องไปไกลครับ อยู่แค่ พื้นที่ ใกล้ๆนะครับ คืออำเภอคอนบุรี ติดกับอำเภอเสิงสาง อำเภอหนองบุญมาก อยู่ประมาณนี้นะอยู่กึ่งอยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะครับ มีโอกาสเข้ามาชมกันได้นะครับ บรรยากาศที่สวย สำหรับท่านที่ติดตามรับชมในช่วงนี้ยังทันนะครับ ความงามในช่วงเดือนกุมภานะครับ จะมีด้วยกันแปลงนี้จะมี <coughs> ดอกงอนไก่นะครับ งอนไก่สีแดง เดี๋ยวจะให้ดู สีแดงแล้วก็ สีเหลืองครับ กำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปด้วย นี่ขนาดวันนี้วันพุธนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนี้ ก็ไม่แน่นะฮะอาจจะเยอะขึ้นนะครับ ใครมีโอกาสเชิญเข้ามาท่องเที่ยวได้นะครับ ที่วัดนะครับ จะมีดอกคอสมอส ดอกงอนไก่แล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะครับ สวยงามมากที่ แหล่งอีกหนึ่งที่นะครับที่มาไว้สำหรับ ถ่ายรูป สวยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดู นี่คือโซนของดอกสีแดง สวยครับ แปลงเก่านี้จะเป็นแต่ก่อนนี้จะปลูกคอสมอสนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นงอนไก่ สวยงามจริงครับ มีโอกาสอย่าพลาดนะฮะเข้ามาเที่ยวชมได้นะครับ ที่อำเภอคอนบุรีนะครับ ดอกสีเหลือง สวยจริงๆครับ อันนี้ดูนะดอกสีแดง ปนเขียว นี่ขนาดมีหญ้านะยังสวย <laughs> ขนาดมีหญ้ายังสวยเลยครับ ดูใกล้ๆนะเดี๋ยวซูมใกล้ มีน้องๆเข้ามาถ่ายรูปด้วย แล้วก็ คุณพี่นี่ก็ทำงานอยู่ที่สวนนะครับ กำลังทำความสะอาดสวนให้สวยงาม ดอกไม้ไก่นี้จะอยู่ได้นานพอสมควรนะครับถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็ยังทันนะครับ ยังมาถ่ายรูปก็ยังทันฮะสวยครับในเดือนกุมภา เดือนแห่งความรักครับ พาเพื่อนพาแฟนพาพี่น้องมาเยี่ยมชมได้นะครับ สถานที่ ในวัดนะครับ จะได้ยินเสียงพระเทศน์ด้วย สวยจริง คลิปก่อนนี้จะเป็น ดอกคอสมอสนะครับตอนนี้มาอยู่ที่สวนของดอกงอนไก่ หรือสำหรับท่านที่เห็นก็อยากจะเลียนแบบก็ทำไม่ยากนะฮะ อยากจะมีพื้นที่ไว้ ตามร้านกาแฟ หรือ เป็นสถานที่ไว้ถ่ายรูป แต่ละพื้นที่นะฮะไม่ว่าตามร้านต่างๆนะครับ ก็ทำได้นะชุดนี้หงอนไก่พื้นที่บ้านเราปลูกได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคอสมอสนี่ก็ปลูกได้ จะเป็นคัตเตอร์มาการเร็ตอะไรพวกนี้ก็ปลูกได้นะในพื้นที่เขตอีสานครับ ทำให้เหมือนเมืองหนาวก็ทำได้นะสร้อยทองญี่ปุ่นพวกนี้ก็สามารถปลูกได้นะในพื้นที่บ้านเรา ส่วนมากเราจะเคยเห็นส่วนมากจะเป็นทาง เชียงใหม่เนาะที่เขาทำ ไว้ถ่ายรูปกัน เราจะเห็นเยอะทางโซเชียล ไม่ว่าทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นทางเฟซทาง เพจ เว็บไซต์ต่างๆนะครับ แต่วันนี้ในพื้นที่อำเภอคอนบุรีของเรามีแล้วครับมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ครับ ดอกไม้ที่สวย สถานที่งาม แล้วก็มาเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ มาร่วมกันสร้างวัดสร้างนี้ก็ได้นะร่วมกันทำบุญได้ ปีที่แล้วไม่ได้มานะปีนี้ก็ มีโอกาสก็เลยเข้ามาถ่ายให้ชม อย่างตัวหงอนไก่เนี่ยผมยังไม่รู้นะฮะว่ามันสามารถจะขยายพันธุ์ได้ไหม แต่คอสมอสนะฮะหลังจากที่เราปลูกแล้วก็มันจะโรยแล้วก็ มีเมล็ดพันธุ์ที่มันร่วงลงนะฮะ สังเกตดูได้นะครับในแปลงนี้จะมี เมล็ดพันธุ์ที่มันร่วงนะครับคอสมอส จะเกิดขึ้นมา แต่ก็พี่ก็จะเอาออกหมดนะเหลือไว้แต่หงอนไก่ สวยๆให้คุณได้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้สั้นๆนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยก็แล้วกัน ทางช่อง YouTube นะครับ PP Channel นะครับ เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมชมเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้และสถานที่ต่างๆและข่าวสารทั่วไปนะครับติดตามรับชมกันได้ฝากช่องกันด้วยกันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ